บรรลุอรหันต์โดยไม่บวชต้องตายจริงหรือ เคยได้ยินไหมคะว่าการที่คนธรรมดา บรรลุอรหันต์แล้วก็ต้องบวชไม่อย่างนั้นจะต้องตาย จริงหรือไม่วันนี้จะมาเล่าเป็นนิทานให้ฟังค่ะ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็ได้มีลูกเศรษฐีคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าภัททชิ ซึ่งรวยมากๆเลยค่ะ ขนาดที่ว่ามีสมบัติถึง แปดสิบ โกฏหรือว่า แปดร้อย ล้านบาทเลยค่ะ หนึ่งโกฏก็คือ สิบ ล้านบาทค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระศาสดาจึงได้เรียกเศรษฐีอะค่ะ ผู้เป็นพ่อนะคะ พ่อของภัททชิเนี่ยมาหาแล้วก็บอกว่า ลูกของท่านเนี่ยฟังธรรมแล้วก็บรรลุอรหันต์แล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องบวช ถ้าไม่บวชจะต้องนิพพาน เศรษฐีเนี่ยได้ยินดังนั้น ก็เห็นว่าลูกของตนนี้ยังเล็กอยู่เลย ไม่สมควรที่จะต้องนิพพาน จึงขอพระพุทธองค์ให้ลูกบวช ค่ะ จะเห็นว่าการบวชนะคะก็เป็นเพศภาวะที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งง่ายต่อการที่ทำพระนิพพานให้แจ้ง หรือหากบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว การบวชก็เป็นเพศภาวะเดียวที่สามารถรองรับอรหันตผลได้ พูดถึงการบวชก็นึกถึงค่ะว่ามีคนบอกมาค่ะว่าช่วงนี้จะมีการบวชอุปสมบทหมู่อ่าแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ใน ในวันที่หนึ่งธันวาปีนี้ละค่ะ ปีหกสี่ถึงวันที่หกกุมภาปีหน้าก็คือปีหกห้าค่ะ ท่านใดมีเพื่อนแล้วก็อยากจะบวชนะคะ ก็ลองดูลิงก์ที่ส่งไว้ข้างล่างได้ค่ะ หรือจะโทรไปถามค่ะได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็นิทานวันนี้นะคะ ต้นเรื่องมาจากอรรถกถา ขุททกนิกาย เถระคาถา ทุกขนิบาต วรรคที่สามค่ะ เรื่องภัททชิ เถระคาถาค่ะ